หนึ่งคลิปที่มีการแชร์กันนะคะเป็นภาพของวงพนันที่แชร์กันในสังคมออนไลน์โดยอ้างว่าเป็นบ่อนพนันในพื้นที่ตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั่นเองเหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจและฝ่ายปกครองเขามีการนำกำลังเข้าไปจับกุมในพื้นที่นั้นแล้วด้วย
กับพอตำรวจพอฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบสถานที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นคลิปเก่าครับที่นำมาเผยแพร่กันเพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็เคยเข้าไปตรวจสอบแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นก็ไม่พบว่ามีการเล่นการพนันเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจผู้นำชุมชนแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับของจังหวัดกระบี่เขานำกำลังเข้าไปตรวจสอบโรงเรือนซ้อมชนไก่ เป็น ตั้งอยู่ในสวนปาล์มแห่งหนึ่งนะครับที่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่นะครับอันนี้เป็นคลิปที่เขาส่งต่อกันทางสื่อสังคมออนไลน์เป็นคลิปนักพนันที่ล้อมวงพนันโปปั่นนะครับทีนี้พอตำรวจพอฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบสถานที่ที่อ้างว่าเปิดเป็นบ่อนการพนันตามที่ปรากฏในคลิปนะครับสถานที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าก่อสร้างเป็นโรงเรือนแล้วก็อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันจริงแต่ว่าสภาพพื้นที่มันมีฝุ่นเกาะตามเก้าอี้นะครับสภาพแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าไม่ได้มีการใช้งานมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่พบร่องรอยของการเล่นการพนันส่วนห้องน้ำนี่นะครับข้างในอาคารพบว่าไม่ได้มีการใช้งานมาแล้วเช่นเดียวกัน ทีนี้พอเห็นสภาพแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเชื่อว่าคลิปที่มันส่งต่อกันเนี่ยน่าจะเป็นคลิปเก่าครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อ้างว่าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสถานที่แห่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เคยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่แล้วครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะป้องกันการลักลอบเล่นการพนันด้วยแต่ว่าไม่พบบ่อนการพนันตามที่ปรากฏในคลิปแต่อย่างใดครับ